มากันที่เรื่องราวความรักของคู่นี้กันบ้างดีกว่าคู่นี้เรียกได้ว่าสุกงอมจนไม่รู้จะสุกยังไงแล้วนะคะสำหรับคุณชิน
ค่ะ อืม
ชินวุฒแล้วก็สาวลิลลี่ ภัณฑิลาค่ะ คือหลายคนอาจจะเห็นว่าคู่นี้เนี่ยเขามักจะมีคอนเทนต์น่ารักกุ๊กกิ๊กกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วในเรื่องของความรักจริงๆ ตอนนี้เขาคบกันมาประมาณได้ 10 ปีแล้วพี่แยม คือคบกันมานานมากๆจนหลายคนก็โฟกัสเรื่องของงานตรงงานแต่งนะคะซึ่งก็ได้มีเปรยๆถึง
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงได้อัปเดตถึงบ้านใหม่ด้วย ตอนนี้กำลังต่อเติมบอกว่ากำลังเร่งให้เสร็จอยู่ เพราะว่าอยากที่จะให้ทันงานแต่งด้วยนะคะ ซึ่งคุณชินก็บอกว่าตอนนี้คือมันรักกันมานานจนแบบจริง ๆ เรื่องของเติมความหวานเนี่ยไม่ได้เติมนะ เพราะจริง ๆ คือเป็นคนที่แสดงออกความรักกันทั้งคู่
ค่ะ
คือเขาหวานกันอย่างเงี้ยตลอดอยู่แล้วนะคะสำหรับนะคะในเรื่องของแพลนแต่งงานก็ถามว่าเป็นปีหน้าไหมพี่ชินก็บอกว่าคืออยากให้โฟกัสให้บ้านเนี่ยมันเสร็จภายในปีนี้ คือเขาค่อนข้างละเอียดอ่อนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของการต่อเติมบ้าน คือถ้าบ้านเสร็จเนี่ยในเรื่องของงานแต่งก็คือไม่ต้องพูดถึงยังไงก็คือพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของธุรกิจค่ายเพลงตอนนี้พี่ชินเองเขาก็บอกว่าโอ้สนุกมากๆเลยนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยปีนี้วงการเพลงมันสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานก็คือเต็มที่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปฟังเสียงของพี่ชินเพิ่มเติมค่ะ
เราไม่มองว่ามันนาน
อืม
เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราต้องเติมคือผมกับลี่อะครับโชคดีอย่างหนึ่งคือ
ติอย่างนี้หรอ
บ้านทั้งสองบ้านนะ แสดงความรักให้กันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเวลาเราอยู่ด้วยกันเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะอย่างที่พูดเสมอเลยครับว่าตอนนี้เราโฟกัสอยากให้บ้านเสร็จภายในปีนี้คือเราอยากให้บ้านเสร็จภายในปีนี้จริงๆตอนนี้เริ่มทำคือที่ผ่านมาปีที่แล้วครับมันมีเรื่อง
เออ เออ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ชิน
interior เรื่องวิศวกรเรื่องเพราะต่อเติมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เชิงปัญหาแต่ว่า
เออเออปัญหา
ผมกับลี่ค่อนข้าง
ละเอียดเหรอเออ
ละเอียดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยปรับกันไปปรับกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ตอนนี้ก็คือ ผู้รับเหมา เข้าไปทำแล้ว